เครื่องมืออันนี้ตั้งชื่อเท่ๆเอาไว้ว่า P-SURF ทู ครับ เป็นเครื่องมือที่ใช้ช่วยถ่างในการผ่าตัดขลิบลิ้นนะครับ เด็กประมาณ สองถึงห้าเปอร์เซ็นต์ ที่คลอดออกมาใหม่เนี่ยอาจจะมีปัญหาเรื่องของผังผืดใต้ลิ้นนะครับ และส่วนหนึ่งก็จำเป็นที่จะต้องมาทำผ่าตัดขลิบผังผืดเพื่อที่จะทำให้เขาสามารถที่จะดูดนมคุณแม่ได้สะดวกขึ้นนะครับ ปัญหามันมาจากว่าเวลาที่เราจะต้องผ่าตัดเด็กที่เป็นโรคนี้เนี่ยนะครับ บริเวณที่ผ่าตัดเนี่ยนะครับ เล็กมากครับ เป็นปากของเด็กทารกใช่ไหมครับ แต่จะต้องใช้คนช่วยกันจับหลายคนนะครับ ก่อนที่เราจะสามารถใส่ยาชาเข้าไป แล้วก็ทำผ่าตัด โดยทั่วไปในโรงพยาบาลสงขลานครินทร์เนี่ยเราจี้ด้วยจี้ไฟฟ้านะครับ จี้ในที่เล็กๆเนี่ยก็มีโอกาสที่ถ้าพลาดไปเนี่ยก็จะไปโดนส่วนอื่นที่ไม่เกี่ยวข้องกับเส้นกลางลิ้นใช่ไหมครับ ทำให้เราคิดว่ามันน่าจะมีเครื่องมือที่ใช้ช่วยในการถ่างปากเด็กนะครับ แล้วก็คล่อมลงไปบนเส้นกลางลิ้นพอดี กระดกลิ้นขึ้นข้างบน กระดกริมฝีปากลงทางด้านล่าง และทำให้ ป้องกันริมฝีปากไปในตัวด้วยนะครับ วัสดุนี้นะครับสามารถที่จะคล่อมลงไปบนเส้นกลางลิ้นดังที่กล่าวนะครับ เส้นกลางลิ้นก็จะอยู่ตรงกลางของร่องนี้พอดี เราสามารถที่จะใช้จี้ไฟฟ้าจี้ลงไปบนเส้นกลางลิ้นนะครับ ใช้เวลาผ่าตัดจริงๆไม่ถึงสองนาที และทำให้เกิดความสะดวกนะครับ ทำผ่าตัดนี้ได้ง่ายขึ้น ใช้คนเพียงหนึ่งหรือสองคนก็ช่วยกันผ่าตัดได้นะครับ เราทดลองใช้ในกลุ่มคนไข้ของผมเองนะครับ ในโรงพยาบาลสงขลานครินทร์ทำผ่าตัดได้โดย ใช้คนช่วยน้อยลงใช้เวลาเร็วขึ้นนะครับ นี้พอแพทย์ประจำบ้านว่าอย่างนั้นแล้วเนี่ยนะครับ เราก็ลอง ส่งไปให้เพื่อนที่เป็นเพื่อนกุมารศัลยแพทย์ทดลองใช้ก็บอกว่าสามารถที่จะใช้ได้ดีนะครับ เราก็เลยคิดว่าเครื่องมือนี้น่าจะเป็นเครื่องมือที่ที่เป็นประโยชน์นะครับ แล้วก็ถ้าการผ่าตัดนี้เนี่ยมันเป็นการผ่าตัดที่ง่ายขึ้น ไม่แน่มันอาจจะเป็นการผ่าตัดที่สามารถที่จะกระทำได้โดยแพทย์ทั่วๆไปที่พบว่าคนไข้มีปัญหาโดยที่ไม่จำเป็นที่จะต้องส่งคนไข้เข้าโรงพยาบาลใหญ่นะครับ มองประโยชน์ว่าน่าจะเกิดประโยชน์ในเชิงนั้นนะครับ